สวัสดีค่ะ เตยค่ะ Find Yourself นะคะ วันนี้เตยจะพาทุกคนไปพูดคำพูดสองคำพูดนี้นะคะ พอเราพูดแล้วเนี่ย แรงสั่นสะเทือนนี้ไม่ธรรมดานะคะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับคำว่า ขอบคุณ หรือการที่เรามีความรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณกับสิ่งของหรือกับใครสักคนหนึ่งที่เคยมอบสิ่งดีๆให้กับเรานะคะ หรือสิ่งที่จักรวาลได้มอบให้เรา เดี๋ยวตอนท้ายจะมีเทคนิคให้นำไปปฏิบัติกันนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกซาบซึ้งใจ เกิดขึ้นมาในใจ สังเกตอารมณ์ความรู้สึกของเราอะค่ะ ความคิด ที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้น คำขอบคุณที่เราสำนึกรู้คุณไปอะค่ะ มันจะส่งผลดีทั้งร่างกายและจิตใจเราเลย เพราะฉะนั้นพอจิตใจเราดีแล้วเนี่ย ร่างกายเราก็แข็งแรงด้วย ถูกไหมคะ ช่วยยกระดับจิตใจได้ด้วยนะคะ ทำให้เราวันนั้นทั้งวันเรามีความสดใสไหม ถ้าเรามีความรู้สึกว่าสดใส ความรู้สึกนี้ สังเกตอารมณ์เราณตอนนั้น นั่นแหละมันคืออารมณ์แห่งความกตัญญู สั่นสะเทือนรุนแรงมาก เป็นไปตามกฎแรงดึงดูดอะค่ะ มันช่วยในเรื่องของการที่เราสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเตยไม่อยากให้ทุกคนรอช้าค่ะ ไม่อยากให้เพิกเฉยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรา ให้ทุกคนฝึกทำจนแบบติดเป็นนิสัยอะค่ะ อะไรก็ตามที่มันติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ย นิสัยเรานี่แหละนำทางเราไปสู่สิ่งที่ดีและประสบความสำเร็จและแบบบรรลุเป้าหมายทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา ให้ทุกคนมองเป็น รางวัลและโชคดีสำหรับเราทั้งสิ้น อยากให้มองแบบนี้ดีกว่านะคะ เราจะได้เป็นคนที่ฝึกขอบคุณได้ง่าย สิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอให้กล่าวคำขอบคุณออกไป ทุกปัญหา หรือ การมีปัญหามันทำให้เราคิดว่า วิกฤตอ่ะ มันก็คือโชคอย่างหนึ่ง แต่อยากให้ทุกคนรู้จักที่จะขอบคุณและกตัญญูนะคะ นี่คือเส้นทางการรักตัวเองอีกวิธีการหนึ่งเหมือนกัน เราสามารถชื่นชมทุกอย่างจากสิ่งที่เรามีนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรามีอะค่ะ เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบ และมันสมดุลที่สุดแล้วสำหรับเราณเวลานี้ ให้คิดแบบนี้นะคะ อย่าน้อยใจโชคชะตา หรืออย่าคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่มี จริงๆ สิ่งที่เรามีก็คือสิ่งที่เราเลือกแล้วนะคะทุกคน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา มันสมบูรณ์แบบสำหรับเรา สมดุลสำหรับเราแล้ว เกิดจากพลังงานในตัวเราดึงดูดมา มันไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่ในสภาพแบบนี้ตลอดไป วันหนึ่งเราอาจจะ รักษาพลังงานได้ เราก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีกว่านั้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีชีวิตที่ก้าวหน้าถึงขั้นที่เราต้องแบบ break free เราก็ต้องสร้าง เราก็ต้องทำ อย่างน้อยก็คือเริ่มต้นจากการรักษาพลังงานบวก การสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามีทุกสิ่งอย่าง และขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากความคิดคำพูดการกระทำของเรานี่แหละค่ะ ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรู้สึกอยากให้มันดีกว่านี้ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ขอบคุณให้หมดเลย เป็นคนที่รู้คุณค่าและทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้ดำรงชีวิตแบบมีสติ พอเกิดสมาธิแล้วมันก็จะเชื่อมโยงทำให้เรามีองค์ความรู้ เราจะมีปัญญาญาณ เราจะเข้าสู่ระดับปัญญาญาณของเราได้ค่ะ ทีนี้ทุกอย่างมันจะง่าย ทำอะไรแล้วก็ จะคิดออก มีหนทาง เรารู้ว่าเราจะทำอะไร ภาพจิตเราจะดีขึ้น ร่างกายเราก็จะแข็งแรง เพราะว่าการทำงานของเซลล์และ DNA เราก็จะเปลี่ยนไป มีความสุขใจ หากเราทำได้เป็นประจำทุกวันเนี่ย มันจะส่งอิทธิพลต่อชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเรามาฝึกขอบคุณกันดีกว่า ไม่ใช่แค่อารมณ์เท่านั้นนะคะ เพราะการซาบซึ้ง มันเน้น น้ำหนักการขอบคุณกับสิ่งดีๆมันจะมีหลักฐานเพื่อมาสนับสนุนให้เราค้นพบมันก็คืออะไร การเชื่อมโยงกับการสร้างนิสัยเชิงบวก นิสัยจะนำพาเรานี่แหละ ไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางที่เราหวังได้เลยอะค่ะ ทุกอย่างค่ะทุกคนมันจะเชื่อมโยงและสอดคล้องกัน เรามาเริ่มใช้คำยืนยันกันดีกว่า ฝึกขอบคุณในทุกๆวัน จริงๆเราสามารถขอบคุณและซาบซึ้งได้ทุกเมื่อทุกสถานการณ์ได้ตลอดทั้งวัน หากเราทำได้ทุกวันแล้วเนี่ย มันจะติดอยู่ในใจเรา เหมือนใครที่ชอบกลับมาที่ลมหายใจนักปฏิบัติจริงๆ บางคนเขาก็ทำกันแบบนั้น เหมือนกันการขอบคุณเหมือนกันทำให้เป็นนิสัย พอเราทำฝึกเรื่อยๆอะค่ะ มันจะอัตโนมัติ มันจะผุดขึ้นมาในใจเราได้ทุกเมื่อ ลองดูค่ะ แต่ทีนี้จะมีวิธีเทคนิคมาให้ก็คือให้เราใช้เวลาสักอย่างน้อยวันละ 5-10 นาที ในตอนเช้า หรือก่อนเข้านอนในตอนเย็นก็ได้ค่ะ ให้นึกถึงสิ่งดีๆที่ผ่านมา ระหว่างวันทั้งวันเราพบสิ่งดีๆอะไรบ้าง แล้วก็สำนึกรู้คุณไป หรือเราไม่รู้ว่าเราจะใช้คำยืนยันแบบไหน ก็ให้นึกถึงแบบทางชีวิตเราก็ได้ว่าที่ผ่านมาทางชีวิตเราเนี่ย เราอะไรที่เรารู้สึก อยากจะขอบคุณมากที่สุด ให้กล่าวขอบคุณแบบนี้ค่ะ ออกไปแล้วรู้สึกซาบซึ้งเข้าไปในใจ เปล่งเสียงออกมาก็ได้ หรือคุณจะเขียนลงในกระดาษก็ได้ค่ะ ได้หมดเอาที่เราสบายใจที่จะทำ
พอเราทำแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราดีขึ้นร่าเริงขึ้นเบิกบานใจขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างการสำนึกรู้คุณการกล่าวขอบคุณเป็นการโปรแกรมสมองของเราการทำงานของสมองก็จะค้นหาแต่สิ่งที่เป็นบวกแล้วทำให้เราเป็นจิตใหม่ จิตเราจะคุ้นเคยกับการสำนึกรู้คุณอย่างที่เตยกล่าวมาแต่ข้างต้นนะคะ แล้วเราจะสนุกกับกิจกรรมนี้กลายเป็นนิสัยนะคะ งานวันนี้ก็เท่านี้ก่อนยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะคะลองฝึกทำดูนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ